SUV ห้า ที่นั่งคันนี้ห้ามพลาดเลยได้ชุดแต่งรอบคันเบาะหนังสีดำติดแอร์หลังมาให้เรียบร้อยตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น เท่านั้นเอง ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าในส่วนคนขับมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ใครมองหาตัวท็อปนะคะโฉมใหม่คันนี้ห้ามพลาดสนใจคันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่สาขาที่ สาม ของเรามีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย กว่าคันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาดูรถเข้ามาใหม่ที่เพิ่งหลุดจองมาเลย คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยสีเทาดำสวยๆได้ชุดแต่งรอบคันได้เป็นตัวท็อปนะคะ ใหม่ล่าสุดมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย warranty ศูนย์ยังอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็น Honda HR-V 1.5RS นะคะ เป็นโฉมของ E:HEV นะคะ เป็นตัวไฮบริดมาให้เรียบร้อยกับราคาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าสามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลย ได้รถสวยๆ SUV คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงค์ไปใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ที่เพิ่งหลุดจองมาให้อีกด้วยนะ ในส่วนของด้านหน้าของเขากระจังหน้าจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลย โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทางศูนย์ Honda นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลย เก้าหนึ่งห้า ไฟหน้า โฟร์ แอล อี ดี มาให้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างมาให้กับคุณลูกค้า แล้วก็ได้สเกิร์ตด้านหน้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย สีเทาดำรุ่นนี้หายากนะคะ นานๆทีจะเข้ามาให้กับคุณลูกค้าสนใจคันนี้ รีบโทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะจะได้เป็นล้อแม็ก มาให้แม็กสีเทายางปี สองพันยี่สิบสาม มาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับได้ยางปีใหม่ไปให้ด้วยได้แม็กสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลย ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบ สีเดียวกับตัวรถมาให้กับคุณลูกค้า ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้นะคะ ปุ่มเปิดถังน้ำมันระบบกันลื่น ปุ่ม push start มีมาให้ครบเลยนะ มือจับเป็นสีเทากระจกแท้เดิมจากโรงงานจากศูนย์ Honda โดยตรงเลยนะคะ คุณลูกค้ายางเดิมไม่เสื่อมสภาพ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบเลย พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายมาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งให้นะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเทาสวยๆมาให้แบบนี้เลย สติกเกอร์มอกตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพมาพร้อมกับตัวซันรูฟให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยตัวท็อปแบบนี้เขามีซันรูฟมาให้นะคะ option คือจัดเต็มให้แน่นอนนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียง อีกด้วยมาพร้อมกับตัว cruise control สามารถเชื่อม สามารถเชื่อมต่อบลูทูธจากหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ติดกล้องถอยหลัง ขอโทษค่ะ ติดกล้องถอยหลังมาให้อีกด้วย ระบบของเขาคือ จัดเต็มให้หน้าจอสวยๆมาให้แบบนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟัง ยู เอส บี เสียบ ยู เอส บี ได้เรียบร้อยเลยนะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ถุงมาให้ตัว P คือเบรกมือไฟฟ้า นะคะ แล้วก็ได้กุญแจ keyless มาให้กับคุณลูกค้าด้วย ตัวนี้เขามีไม่แน่ใจนะว่ามีกุญแจสำรองไหมเดี๋ยวพิงเช็คให้อีกที แอร์ตัวนี้ได้เป็นแอร์ออโต้มาให้พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ แล้วก็มีตัวควบคุมในส่วนของตัวซันรูฟมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะ ตัวท็อปแบบนี้นะคะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะ สนใจคันนี้สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ กับราคาที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็มีแอร์หลังมาให้เรียบร้อย เบาะหนังดำนะคะ ช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะ แล้วก็มีลำโพงด้านข้างมีมีลำโพงด้านข้างมาให้ช่องใส่ของ มาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ กระจกแท้เดิมจากโรงงานยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตตัวล็อกติก มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน ในส่วนของยางด้านหลังยางปี สองพันยี่สิบสาม แม็กขอบ สิบแปด แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านหลังอีกสองจุดมาให้เรียบร้อยไฟเบรกดวงที่สามกระจกไร้ฝ้าตัดขอบด้วยสีเดียวกับตัวรถปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ มาพร้อมกับถาดรองมาให้ไฟส่องสินค้ามาให้ชุดไฟท้ายของแท้ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ สำหรับคันนี้นะใครที่สนใจนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง นะคะ เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยสีดำสวยๆมีมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ มาพร้อมกับคิ้วกันสาดให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยในส่วนของยางด้านหลังยางปี สองพัน ยี่สิบสาม นะคะแม็ก ลมดำนะคะแม็กขอบ สิบแปด แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยมือจับจะได้เป็นสีเดียว กับตัวรถนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำมาให้เรียบร้อยเลยลำโพงด้านข้างมีมาให้ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้พร้อมเลยยางเดิมไม่เสื่อม สภาพสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจด่วนเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เพิ่งหลุดจอกันมาเลยทีเดียว โครงสร้างโครงสร้างตัวรถเดิมๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ คู่มือต่างๆของเขามีมาให้ครบ ตัวนี้เป็นรถของบุคคลนะคะ เป็นผู้หญิงใช้การดูแลก็ถือว่าเขาดูแลถือว่าดีมากๆนะคะ เราไปประมูลมานะสำหรับคันนี้นะ มีการตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ ใครที่มองหาตัวท็อปไว้ใช้งานโฉมใหม่ล่าสุดวารันตีศูนย์ยังอยู่ พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Honda HR-V นะคะ Honda HR-V หนึ่งจุดห้า RS นะคะ E E:HEV ปี สองพันยี่สิบสาม หกแสน แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีลูกค้าจับไปเลย ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นกิโลเท่านั้นเองได้ถือว่าคันนี้เลขไมล์ถือว่าน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าตัวนี้ได้ตัวโฉมใหม่มาให้อีกด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลย สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่ก็ไม่ใหม่กันเลย แบตเตอรี่ไฟฟ้า เช่นเดียวกันชุดไฟหน้าของแท้คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้คันนี้นะคะ เป็นเครื่องพันห้า นะ เป็นเครื่องประหยัดน้ำมัน เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวไฮบริดมาให้ จุดแต้มสีรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงแผ่นกันร้อน รถของเราคือรับประกันแน่นอนไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นสีกอไม้มีเล่มทุกกันนะคะ มี warranty หลังการขายให้อีก สามสิบ วัน มีการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไป จะมีการเช็คในส่วนของแอร์ ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวเอาไว้ใช้งานที่เพิ่งหลุดจอและที่สำคัญคันนี้ได้เป็นตัวท็อปพิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Honda HR-V หนึ่งจุดห้า RS นะคะ E E:HEV ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ หกหมื่นสี่พัน กับราคาที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ได้รถสวยๆ option เยอะๆ ไปใช้งานกันเลยทีเดียว สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพ พนักงานบริษัท ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ ธุรกิจส่วนตัว กิจการส่วนตัวนะคะ สามารถออกได้ได้ชุดแต่งรอบคันแบบนี้ไปใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะ สามารถออกได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะ สำนักงานใหญ่สาขาที่สามนะคะ มีศูนย์บริการของไทยพัฒน์ดูแลให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ เข้ามาดูคลิปพิงแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ